อาการคันมดลูกเป็นอีกอาการหนึ่งที่สร้างความรำคาญใจให้แก่ผู้หญิงมากทีเดียว โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในที่สาธารณะ จะทำอะไรก็ไม่สะดวก จะเกาก็กลัวมีคนเห็น แต่รู้ไหมคะว่า อาการคันมดลูกนั้นเป็นอาการหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ เพราะไม่เพียงแต่สร้างความรำคาญใจให้เราเท่านั้นนะคะ แต่อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางโรคก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะว่า อาการคันปากมดลูกเกิดจากสาเหตุอะไร หนึ่ง เชื้อราในช่องคลอด เมื่อเป็นเชื้อราแน่นอนอยู่แล้วว่า อาการคันย่อมเป็นอันดับหนึ่ง แต่เชื้อราในช่องคลอด หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็น หากไม่สงสัยจากอาการเหล่านี้ คือมีอาการคันบริเวณปากช่องคลอด ตกขาวมีสีขุ่น และมีกลิ่นเหม็น ซึ่งอาจเกิดจากการใส่กางเกงในที่ไม่สะอาด และไม่แห้งสนิทนั่นเองค่ะ สอง การอักเสบในช่องคลอด เมื่อช่องคลอดเกิดอาการอักเสบ ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม จะทำให้เกิดอาการคันบริเวณปากมดลูก ซึ่งส่วนใหญ่จะมีผื่นคัน ตกขาวและอาการปวดขณะมีเพศสัมพันธ์ร่วมด้วย โดยการอักเสบในช่องคลอดนี้ จะพบบ่อยในคนที่กินยาคุม หรือขณะตั้งครรภ์ค่ะ สาม แพ้ผ้าอนามัย บางครั้งอาการคันปากมดลูกอาจจะเกิดจากการแพ้ผ้าอนามัยก็ได้นะคะ เนื่องจากผ้าอนามัยบางยี่ห้อจะมีสารที่ไม่ถูกกับผิวของเรา เมื่อสัมผัสกับผิวบริเวณนั้น จะทำให้เกิดอาการแพ้ และมีอาการคันได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูว่าผ้าอนามัยที่เราใช้เป็นสาเหตุของอาการคันหรือเปล่า ถ้าใช่ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยยี่ห้อใหม่ทันทีนะคะ แต่หากยังไม่หายจากอาการระคายเคือง ควรไปพบแพทย์ค่ะ สี่ ติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์มีหลากหลายชนิดด้วยกัน เช่น ชนิดที่ก่อให้เกิดอาการคันปากมดลูกอย่างรุนแรง จะมีสองชนิด คือโรคแคนดิดา และทริโคโมเนสนั่นเองค่ะ โดยทั้งสองโรคนี้จะมีอาการคันร่วมกับการตกขาว และการอักเสบร่วมด้วยนะคะ สามารถรักษาได้ด้วยการกินยาฆ่าเชื้อ หรือการใช้ยาเหน็บค่ะ และจะต้องงดการมีเพศสัมพันธ์ชั่วคราวอีกด้วยนะคะ ห้า โรคเบาหวาน โรคเบาหวานก็ทำให้เกิดอาการคันบริเวณปากมดลูกได้เหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อเป็นเบาหวานแล้ว ร่างกายของเราจะติดเชื้อโรคได้ง่าย โดยเฉพาะบริเวณปากมดลูกนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากเกิดอาการคันมากจนผิดปกติ ลองไปตรวจหาเบาหวานดูได้นะคะ เมื่อมีอาการคันปากมดลูก สาวๆ ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ เพราะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่าเรากำลังเป็นโรคอะไรอยู่ก็ได้ ควรสังเกตอาการเพิ่มเติม และไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุต่อไปด้วยนะคะ
สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องดูแลเองนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ และเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระดีๆจากวิดีโอของเรา อย่าลืมกดถูกใจหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ